อะไรอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าจะแข้งขึมแล้วไง แรก ตกใจอยู่ดีก็ขึ้นมา
เหมือนอะไรเหมือนตัวอะไร
เล็ก
ฮะ
ทีเล็กเหรอไดโนเสาร์
ไม่ใช่
หมา อะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ พอเถอะ
เจ้าป่าเจ้าป่า
สิงโต
ไม่ใช่
อ้าวเจ้าป่าก็คือสิงโต
เจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าป่าเล็กกว่าสิงโตหน่อย
เสือ
ถูกต้อ
โอ้ย
ง เสือไงนี่อ้าวนี่ Triumph Tiger ไง ก็คือเสือ ดูหน้าตามันดิ ชื่อเหมือนเสือเนี่ย ทำไมหน้าเหมือนมดเอ็กก็ไม่รู้
หน้าเหมือนตั๊กแตนตำข้าว
เหมือนตะกแตนมากกว่านะไม่น่าจะเหมือนเสือแต่เขาบอกว่ามันเหมือนเสือมันก็ต้องให้เขาเป็นเสือ
เออ tiger กับ tiger วะ
เขาพยายาม Triumph เขาพยายามทำให้มันเหมือนเสือแล้วอะเราก็มองให้มันเป็นเหมือนเสือเพื่อไหนเธอทำเสือทำไงเสือสาวทำไง
เออโอเค
ทำให้เสือสาวดิ
โยนมาอีกแล้ว
เอาดิ
ทำมันน่าเกลียดเลยเธอ
เร็ว
แม่งเอ้ย
อยู่มาจิกกุจุมาเจ้าลีจิงยาวเมียเมียเมีย
โอ้ยเหนื่อย
Triumph Tiger ครับเพื่อนๆก็ ไม่รู้จักกันหรือเปล่านะแล้วก็ครั้งแรกของเรานะครับที่แซกเริ่มกินมี touring นะสไตล์ คลาสสิกนะสไตล์คลาสสิกนะเราไม่เคยเอา touring Triumph เลยนะ เราไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่ามันมีนะเนี่ยเพิ่งจะรู้เลยว่ามันมีไทได้ยินชื่อมานานแล้วว่าคือมี Tiger 800เขาบอกว่ารถใช้ดีนะเมื่อกี้ลองขี่มาจากบ้านก็ขี่ดี มีน้ำหนักที่เบา ขี่คล่อง นุ่มสบายแรงด้วยนะ
นั่งก็สบาย
เป็นเครื่องยนต์3สูบเนี่ยดูท่อมี3สูบ ตัวนี้เป็นล้อซี่ลวดนะรหัสก็คือ XCA แต่ถ้าเป็นล้อแม็กจะเป็น RTRX มั้งน่าใช่จำไม่ได้ไม่รู้มันก็ผิดสาย คันนี้ของแต่งก็มีกัดแฮนด์การล้มไฟสปอตไลท์4ดวงโจ
อืม
สวย ชิวหน้าใหญ่มากเลยขี่ไปโดนลมแม่งเท่นะล้อซี่ลวดแล้วก็เนี่ยดูดิขอบหน้าโคตรใหญ่เลยนะ
เขาเป็นคนชอบ อืม
ไม่เหมือนค่ายอื่นเลยนะจริง ดูยางก็ใหญ่ 90/90 ขอบ21แน่ๆเลยนี่ไงยิงเนี่ย และคันนี้มาพร้อมกับปิ๊บศูนย์เลย3ใบเพื่อนๆนะ ชอบใครที่เล่นไม่ชอบเถอะทะใหญ่นะเนี่ยบอกเลยคันนี้ลุยสุดยอดนะ
ไม่ใหญ่มากเนาะ
ยานนะ ไม่ใหญ่ผอมๆเพียวๆ
ใช่และดูคล่อง
จริงๆ แต่เสือมันก็ไม่ใหญ่อยู่แล้วนะ
ก็เป็นเสือพวกเสือชีต้าอย่างเงี้ยหรอ
เสือชีต้า
ตัวเล็กๆเรียวๆ
แต่ความไวมันอาจจะไม่ใช่เท่าเสือชีต้าอยู่เพราะมันเครื่องแค่800นี่แหละ
อืม
บางทีกำลังรถมันเยอะเกินไปก็เปลืองน้ำมัน ขับก็เหลือๆเนาะ
ใช่
เราก็เอานี่แหละประหยัดน้ำมันด้วยนะ800แต่วิ่งนะเขาว่าแรง กระเป๋า3ใบนะนี่ เขาดีโคตรดีนะพี่ชอบตรงเนี้ยที่ว่ามันมีรูปิดกุญแจไม่ให้น้ำเข้าด้วย
อืม
บางค่ายอื่นกระเป๋าของไทเกอร์นี่สู้กระเป๋านี่ไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าดีเห็นปะดิดูดิ นะ
กันสนิม
ไม่มี ไม่ใช่การไอ้นี่การไอ้บาดแมลงมาล่าเข้าไปทำรัง
น้ำ
เออเออเออ
<laughs> โหเป๋า3ใบนี่เธอไปเที่ยว 3-4 วันนี่เธอใส่กระเป๋า
ใช่
เธอใส่
ไม่ต้องกระเป๋าไงพับเสื้อผ้าใส่
เสื้อผ้าได้โคตรเยอะเลยนะเนี่ยจริงๆ
ใส่น้ำแข็งได้ปะ
ใช่
เสียบเบียร์
เสียบเบียร์ ส่งเสริมให้กินเบียร์ ไปเที่ยวก็ต้องเมา
ใช่
นี่มาดูห้างนี้นี่มีที่เสียบน้ำกินด้วย
อืม อำนวยความสะดวกเหมาะกับการเดินทาง
ใช่ พักเท้าสวยเห็นปะเนี่ยของไทอัมเลย
ชิว
แล้วก็มีซี่ไว้รองเท้ารองอะไรด้วย โจลงถ่ายนี่หน้าจอ LCD ไง โหดจัด ลูกเล่นโคตรเยอะแล้วตัวเนี้ยเพื่อนๆ
ๆอืม
ไมล์วิ่ง25,000กิโล ลูกเล่นเยอะมากเธอรู้ป่ะคันนี้ถ้าเราว่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราขับแล้วมันหนาวนะปรับเบาะอุ่นได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อุ่นตูดอุ่นมือ
อู้
ใช่แล้วเวลา
ได้จริงใช่ไหม
ซื้อกับข้าวมาเย็น
ไม่
ก็อุ่นกับข้าว
เนี่ย จะเล่นอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ได้ปะ ไม่ได้นะ มาเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวขี่ให้เพื่อนดู
<laughs> พอแล้วอะไรที่เธอทำมาแล้วทำมืออย่างเงี้ยมันเหมือนไดโนเสาร์อะไอทีเล็กอะ ไม่ได้นึกถึงเสือเลย
มานั่งดู
ใจเย็นนะ
คือมันกล้าขับไปเพราะมันไม่ค่อยเถอะทะมันสบายอ่ะ ขี่ง่าย ไม่ธรรมดา
นั่งสบาย
นั่งบ่ายไหม
สบายดี เมื่อกี้ตอนแบบวูบไปอย่างเงี้ย
ใช่
ติดนี่ไม่หงาย
เสือ อ๋อกระเป๋าหลังก็เป็นพิงหลังได้เลย
พิงไปเลยคนนั่งก็สบายอยู่แล้ว
จะได้ไม่ต้องเก่งเนาะ
ใช่
เวลาออกทริปคนขับก็จะไม่เก่งเฮ้ยเมียแม่งรุ่นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
หงายไปเลยเปล่า
ดีลงได้เลย คำว่าขึ้นชื่อว่า Tiger ก็คือเสือเสือก็ต้องออกล่านะวันที่1นี้ก็อาหารเปิดแล้วเราอาจจะเปิดก็ต้องเอาไทเกอร์ไปออกล่า
แล้ว
เธอไปไม่ได้เขาต้องออกล่า การออกล่ามันต้องหาเหยื่อมันต้องกินเหยื่อ เข้าใจไหม
เสือหน้าที่หาเหยื่อมันคือตัวเมียเว้ย
เหรอ
เสือสิงโตอะไรพวกเนี้ย
เอาดีๆตัวผู้ก็รอกินอย่างเดียว
ตัวผู้รอกิน
เอาให้เธอเอาไปหาไม่เป็นไรเขาเป็นเสือแบบมืออาชีพ
ใช่ เออ
แหมกักเลยนะกักเลยนะ เพื่อนๆสุดยอดนะคันนี้บอกเลยเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะมีกลุ่มคนเล่นอยู่แน่นอนนะ XCA ปี18ตัวนี้หน้าจอ LCD ตัวท็อปสุด มาทั้งระบบไฟสปอตไลท์ นะแล้วก็กระเป๋า3ใบกันล้มนะครบหมายวิ่งแค่เพียง 20,000 กิโล ราคานี้เดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนๆแบบเอาไปขี่เล่นๆเลยนะ วันที่1นี้นะเปิดหมดแล้วนะครับร้านอาหารนะเพื่อนจัดเลยนะคันนี้แค่เพียงราคา 349,000 บาท
โคตรโหด
โหดปะ
โหดดิ
ผู้ดีอังกฤษไทอัมขี่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะบอกเลย
ชิวๆสบายๆ
จะเมาจะไม่มีแรงจะอะไรคุณฟ้าขี่ได้เลยเพราะว่ามันรถมันมีน้ำหนักเบามากนะและขี่ดีนะขี่เบาก็ได้ก็นุ่ม smooth เตะเกียร์อะไรดีเบรกเบิกซี่พงซี่ pot โอเคหมดนะจะเร่งไปเมื่อกี้เห็นปะพี่ขี่มาเบาๆอยู่ดีพี่ก็วุดมันก็ขึ้นเลยเห็นปะ
ใช่
ขนาดลอยๆตัวก็ขึ้น800นี่กวดตัวพันสบายๆเพื่อนนะแค่เพียง 349,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเบอร์
089-911-4064 ค่ะ
นี่แซครุ่นมากินลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>